บอยบอย
นี่ครับผมสวัสดีครับช่องอ้ายเอิ้ล Channel แล้วพอดีนักดนตรีมาฮอดแล้วครับ
นี่เสียงนี่เปียกที่นี่แหม
พอดีเขามียูทูบเบอร์ไม่พร้อมครับช่องหยังไง
ไอ้ บ่าวผู้ไทยคน มักจมครับ
บ่าวผู้ไทยคนมักจมเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะ
ฝากติดตามไปด้วยครับ ตอนนี้ก็เพิ่งลงเด็ก
คนมักจมคนมักจมครับจับนะคนมักจมเนี่ย
ครับ จมครับจมครับ
จมจมหยังแน่แล้วมื้อนี้
มื้อนี้จมหลายแล้วครับแต่ว่าบ่ทันได้อัดคลิปลงครับ
นักร้องยิงนี่ตื่นสายอันวะ
พร้อมจมครับนักร้องวิ่งมาสายแห้งครับมาสายพร้อม
เออ
สภาพก็เริ่มจมแล้วครับยังไงกันร่วมกลุ่มกันจมครับ
นี่ครับ
ร้องเพลงว่าอะไรละมื้อนี้คือ
มีเดี๋ยวจะปั้นอันยูทูบเบอร์ทุกคนเลยครับแต่ว่าไอ้หนุ่ยนี่ท่านน่ะมีช่องน้ำมูนี่ครับมันมีแต่ช่องกะหรี่ตัว
มีแต่ช่อง
ช่องกันสาวงามนี่
อันนี้การถ้าได้มีซองอันนี้มีแต่ซองครอด
ต้อง
นี่ครับนักร้องยิงครับนักร้องซ้ายเขาครับ
อันนี้
เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศครับตอนเตรียม
เขาเจ้าเตรียมไว้จะเตรียม
รถนะครับก่อนเขาสีแห่นี่ เดี๋ยวพากันไปเบิ่งข้างบนครับ
ว่างมอด
ผู้เบียดมากเลย
ครับ
เปรมกินข้าวไป
เดี๋ยวพากันไปเบิ่งทั้งเทิง อันนี้มือเบียดด้วยเนาะ โอกีตาร์เนาะจำผิดนะ <laughs> บ่หุ่นไปแต่เล่นเบียดนะ แล้วขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิง ไอ้มันได้เศร้าองค์หักแล้วบ่
โอ้ยบ่
บ่ แม่นบ่
ลูกก็คือ
โอ้มันเป็นรวมนะเป็นการแสดงเนาะ อันนี้มือบล็อกเขาครับ เทปเปมมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับ
นี่มีช่องอุ้ยยังคือเปลี่ยน มีช่อง YouTube เพื่อนเนี่ยนี่ช่องยัง
ช่อง YouTube นะครับ ช่องเล็กๆ ดอกเป็นช่อง เป็นคลิป React นะครับ แล้วก็คลิป cover เพลงนะครับ
ชื่อช่องหยัง
Channel ครับ PREM แล้วก็ TK Channel ฝากแน่ตอนนี้ต้องการยอด sub ครับ หวังว่าจะให้ช่องไอเอิญดังไอดันเด้อครับ
นี่ครับก็ฝากทีมงานทุกคนครับ
สายบอกหรือว่าไอ้
สายบล็อกอยู่แถวนี้แหละ ไอ้บ้านไอ้ลากออกมาไปเห็นเด้
มีไหม
ไม่ไหมกีตาร์บ่
กีตาร์
นั่นละอยู่แถวแถวนี้แหละ โอ้เหยียบ
ขาซ่า
นะครับ
ทานอยู่ด้วยกันมันขาด
ตอนแรกจัดระบบระเบียบมันก็สิเป็นอุยุอาญะจักหน่อยครับท่านลงตัว พอลงตัวได้มองนั่งแล้วก็สิพอดี เห็นบ่นี่เด้ นี่ไม้หนึ่งไม้สอง บล็อก
เสื้อไปแรงสั่น
อันนี้ไลฟ์สด นี่ครับสายไปให้ นักร้องไลฟ์สดเล่นครับ
เป็นที่ไหน อำเภอเมือง
เดี๋ยวมื้อนี้เขามีมือกลอง ใหม่มานำครับผู้หนึ่งครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวจังหน่อยครับมือกลองชื่อหยังก่อน
สวัสดีครับผมชื่อเต้ยอภิมหาสารครับ
ครับพอดีว่ามือกลองเขา
บอกคือมือกลองเขาไปสอบครับ
ติดสอบ <laughs> แล้วก็เป็นทีมงานเดียวกันคือเก่าครับแต่ว่า เอาท่านได้เสียน้ำมูบ่
บัวว่าเป็นหยัง
ครับ
พอจดเจ้าฟ้าวอยู่เดี๋ยวมาเบิ่มเซลซ่าเช็คก่อน
โอ้ มือกลองเขานี่มีแต่ผู้รอๆเนาะ
แม่นครับขันวงนี้บริคัดฝีมือครับขันหน้าตาบ่พานบ่ให้เล่น
คันหน้าตา บ่ให้เล่นนำ อันนี้คัดเองเลยนี่บอกผู้คัด
อันนี้เป็นคู่คัดครับ
โอ้ <laughs> คันหน้าตาบ่ผ่านนี่บ่เอิ้นมาเลย
บั ว
โอ้
ที่สำคัญมันต้องมีอาวุธลับ เบิ่งเอาตามคลิปนั่นแหละครับ
ต้องเอาหน้าตามาก่อน แจ็คกิซาน
โอ้ย โอ้ย
อย่าว่าได้เหิม บ่เคียงบ่บอด
จังหวะ
บอด เอาตั้งไว้ก่อนก็ได้เนาะ
นี่แหละ ฮะ ได้เพิ่นนี่อัน
เพิ่นว่านเอาออกมาไว้พี่เพิ่นสินั่งเขียนเอาว่าซั่น
แต่ต่อได้ก็บ่เกินชั่วโมงนึงนะ ชั่วโมงคุณเนาะประมาณฮอดชั่วโมงแรก เพราะว่าน้อง เขาต่อ3 ทุ่ม เดินทางกันมันก็บ่ได้ไกลมากแต่ก็บ่อยาก รีบมาก
ครับจานเข้มสตาร์ทเครื่องแล้ว เอาเลยว่าซั่น
ฝากกินนั่นล่ะ ฝากกินนะเด้อ ขอบคุณครับ
พากันกินข้าวมาไปล่ะ
เปลี่ยนกินแล้ว ไอ้กินไปบอล โอ้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตอบบ่
เดี๋ยวลงไปข้างใต้ก่อน เอาไปไว้มันเก่ากันกูว่าย้ำมันจังยกออกมา
แก่งเยี่ยว
นี่ครับ นักร้องเป็นบายรถกันครับก่อนจะขึ้น
ให้พี่พงแดน
โอ้แดนเซอร์หลายแล้วครับแดนเซอร์หาบักหลายเลยครับ เนี่ยมีแดนเซอร์พร้อม เขาจะไปตะมวนอยู่ครับบ้านนี่ เดี๋ยวหาเบิ้งสาวซ้ำน้อยครับหลายสิหน่อยซ้ำเลย
เตอร์
เดี๋ยวให้จานแจ็คเฮ็ดมอนิเตอร์ข้างบนครับมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ้งจานคิมเซ็กซาวข้างล่างแต่คิดว่าบ่ได้เซ็กหยังหลายดอกครับ ใส่ซีนเก่า นี่ เขาจะว่าเป็น ครั้งแรกครับที่มีรถแห่ดนตรีสดเข้ามาในหมู่บ้านเขาเจ้า ทางนี้ ครับผมพลังเขากะเหมือนเดิม เนี่ยเหรอ ฮะ ยังบ่เก็บ ใช่บ่ได้บ่เบิดบ่ เปิดเครื่องปั่นแล้วเปิดคุมพลังเขา เดี๋ยวให้น้องนิวมาต่อยสายไฟซอยครับมื้อนี้สายไฟไหล ได้พลครับพ่อ
รถครับรถครับรถครับรถ
เราให้ นิวเป็นคนขับรถครับมื้อนี้เราจะถ่ายคลิปมื้อนี้ นาคก็เจ้าขอว่าให้ถ่ายตอนแห่นาคครับแนวว่าซั่นสุเทียก็มีแต่ถ่ายผู้สาวก็บ่ได้ถ่ายนาคจักเที่ยงานแห่นาค อันนี้ หัวหน้าใหญ่ครับนี่ <laughs>
ครับ
เป็นจังไดก็ไอ้นักร้องกันปลุกแต่เช้าโพด
นักร้องงานหลายครับ เสื้อมีตัวเดียวครับ
ได้ตัวเดียวปลุกว่าซักเสีย
ปลุกหมู่มาซักเสื้อแต่9 โมงครับ
พักกันพักอยู่ไสมันขึ้นนี่
เมื่อคืนพักอยู่พิสมัยรีสอร์ทครับ
อ๋อไปสมัยรีสอร์ทเป็นจังไดเตียงนุ่มดีบ่
อยู่บ้านหนองคาน โอ้ยนุ่มดีครับ
บ่
เตียงนุ่มมีทั้งเตียงคู่เตียงเดียวครับ
อ๋อได้การอยู่เนาะเด้งดึงๆอยู่เนาะ
การแอร์เย็นๆครับ
ไปเบิ่งข้างบนครับซูมจังหน่อย นะครับรถเฮาก็เปิดข้างแบบนี้แหละครับ พอได้เห็นหน้าเห็นตานักร้องครับแต่ก่อนบ่เปิดข้างมันแคบโพด ก็เลยไล่นักร้องออกมานั่งข้างนอกครับฝนตกให้นั่งอยู่หั่นล่ะ
นักร้องครับผู้ใหญ่ครับ
<laughs> ครับ อาจารย์เทียมเซ็กซาว นี่มาเบิ่งจานเทียมเซ็กซาวครับซาวกระเดียง เราจะไปข้ามทางไปอยู่ฝั่งพุ่นครับแต่ว่าติดถนนไง อาจจะอันตรายยังน้อยครับผมแต่ก็ขอ ว่าเจ็ดทางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ ชลบนะครับ ของ อำเภอนามนนะครับมาซอย เดี๋ยวข้ามทางมาเบิ่งทางพี่ครับ เบิ่งจานคิมมิกเสียงครับ ไฟเฮาก็แบบออโต้ไปเลย
แก แจ็คเปลี่ยนซีลกล่องเลยแจ็ค ซีลหก บล็อกกล่องมาด้วย มีบล็อกกล่องมาแจ็ค
ช่วงแรงก็ดังคักกัน
เป็นน้ำขยะก็เป็น
มันฮ้อนมันเซาเองอยู่บ่
นี่ครับ ไอ้ค่าตีค่าเบลเนี่ยค่าเบล เบส เบส
ฮะ
แง่ไปแง่ไปมันจะเศร้า
อืม โอ้ ยัดคักเลย ตัดใส่ซิมเก่า
ยังไม่หรอก ไม่หลอกไม่กัน ไม่หลอกมอนิเตอร์มันได้
จุดเช็ค one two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  1 2 3 4 5
เออ
เช็คเช็ค เช็ค two เช็คเช็ค เช็ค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  เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค two เช็ค
นี่ครับ มอนิเตอร์บอกแจ้งแจ้งไหนเลยครับ ถ้าได้แล้วก็ส่งมาได้เลย
กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่น้องนะครับผมบ้านวังเวียงนะครับผมอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมนี่คือเสียงจากรถแห่นะครับผมมโหรีอีสานจากทีมงานรถแห่แจ็คคิมซาวครับช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตเซ็กซาวสักครู่หนึ่งก่อนจะได้กันเพื่อเตรียมความพร้อมในวันนี้ครับ
เอาเช็คซาวด์ เอาซ้ำนี้ก่อน ได้จานเข้มไหมนี่ อันนี้เป็นไง เป็นอยากนอนจี
Two check one two.
ไปจากผลงานเพลงครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งบรรยากาศในการแห่ บรรยากาศในการแห่ก็ ในช่อง
เป็นตาหักปานนี้ให้คาเรียมาส่งในบ่จะเสือใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง ปกติเราเป็นคนเงียบๆนั่งพับเพียบคือผ้าพับไฟเป็นสาวสาวนา ยคุณรักตี แต่มือนี้อดใจพออยู่ได้มาเห็นผู้มาลมลอคือหังแค่นอ ติดต่อให้แน่ กามาเทพยิ่งลูกศรหากอกกลางใจเสียจังได้ ห่างไว้ก็บ่อยู่ เป็นตาหักปานนี้ให้ข้าเรียมาส่งในบ่เสือใส่นอ ยี่ห้ออีหยังเป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาวหลายลูกก็บอกว่ามาแลกเป็นไรลา ให้เมาทักแน่ อยากได้แฟนเด้อไอ้โบแม่บ่ไอ้คนนี้หนูมาขอเอิญที่รัก ในบ่ ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะย้ำสบตากับไอ้คนรอคนนี้หนูขอ คนนี้หนู อยากได้อยากได้ กามาฉีดยิ่งลูกศรหากลงห่างใจสิเฮ็ดจังได้
เฮ้ยแห่แล้วบ่
ห่างไว้ก็บ่อยู
ให้เอาสิแห่แล้วบ่
่ เป็นอาหัก
เบิ่งผู้สาวเต้นทาง
นี้ให้ข้าเรียมาส่งในบ้างเป็นใจนอ ยี่ห้อยา เป็นอาสัง